สวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้คุณเจี๊ยบมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
เจอพี่เจี๊ยบก็ต้องเคสมะเร็งสิเนาะ
อ่าใช่เลย
ได้ยินไหมคะ ได้ยินนะคะ
ได้ยินค่ะชัดเจนค่ะ
อ่ะ คือเคสมะเร็งของพี่เจี๊ยบเนี่ยต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะไปถึงเล่าเรื่องเป็นเคสของมะเร็งเคสนี้เนี่ยจะต้องบอกเตือนสาวๆน้องๆที่อยู่ในห้องนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือทุกคนที่ได้มีโอกาสได้ฟังคลิปนี้โดยเฉพาะเป็นคุณผู้หญิง เมื่อไหร่ที่เราอายุนะคะ
อืม
อายุเข้าสู่วัย เบญจเพส อายุขึ้นยี่สิบห้า
อืม
ขึ้นไปแล้วเนี่ย เราควรต้องมีการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม
ค่ะ
มะเร็งปากมดลูกทุกปี
อืม อืมอืม
ถึงแม้เราจะยังไม่มี ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ก็ตาม เราก็ต้องได้รับการตรวจแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าการตรวจคัดกรองมะเร็งสองชนิดนี้เนี่ย
อืม
เป็นการตรวจคัดกรองที่จะสามารถทำให้รู้ว่าในร่างกายเรามีความผิดปกติอะไรหรือไม่
อืม
นะคะ และเมื่อมีการผิดปกติเนี่ย การแก้ไขการรักษาของทางการแพทย์ก็จะสามารถแก้ไขและรักษาได้ในทันท่วงที
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นโรคร้ายขึ้นมาเนี่ย ก็จะ
อืม
สามารถรักษาในระยะเริ่มต้นได้เป็นอย่างดี อันนี้คือพี่เจี๊ยบแนะนำเลยนะคะ
อืม
คุณผู้หญิงต้องต้องไม่หยุดเลย
ค่ะ
เพราะว่าอย่างพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบก็มีลูกสาว พี่เจี๊ยบก็สร้างวินัยให้กับลูกสาวพี่เจี๊ยบเขาก็ตรวจตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าเลยเหมือนกัน
ค่ะ อื
ทุกวันนี้ก็ก็ตรวจมาตลอด
ม
จนเขาเจอนู่นเป็นไอ้นี่เขาก็จะได้รู้ตัวเขาว่าเออโอเคนะ รอบนี้เขาไปอ่ะทีนี้เคสเนี้ยที่จะพูดถึงเกริ่นนำเรื่องนี้ก่อน
อืม
เพราะว่าเคสเนี้ย
ค่ะ
ไม่ได้ไปตรวจไง
อืม
อายุสามสิบสามมีลูกแล้วสองคน
ค่ะ
ลูกกำลังน่ารักเชียว
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นมะเร็งปากมดลูก ระยะสาม
โอ้ย
ซึ่งคือมันคือมันบ่งบอกอะไร บ่งบอกได้ว่าถ้าน้องเขาได้รับการตรวจมาตลอด เขาไม่มีทางเจอหรอกค่ะระยะสามอ่ะ เป็นไปไม่ได้
อืม
เหมือนอย่างพี่เจี๊ยบอะซึ่งใครๆก็รู้พี่เจี๊ยบเองก็เป็นมะเร็งเนาะคะ
อืม
แล้วพี่เจี๊ยบก็เป็นแค่
ค่ะ
เพราะพี่เจี๊ยบตรวจทุกปี พี่เจี๊ยบก็เลยเจอในระยะเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เคสเนี้ยเกิดอะไรขึ้น ก็คือพอเวลาที่เป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ย
อืม
ในบริเวณเนื้อเยื่อช่องช่องคลอดเรา
ค่ะ
มดลูกรังไข่เราอะเป็นเนื้อเยื่อที่อ่อนมากๆ
ค่ะ
อ่อนและเซนซิทีฟเวลาที่เกิด ก้อนมะเร็งหรือเกิดเชื้อมะเร็งไปกระจุกอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็จะเกิดการลุกลามได้ง่าย
อืม อื
ไม่ลุกลามไปในรังไข่
ม
ลุกลามไปช่องท้องก็อุ้งเชิงกราน นะคะ
อืม
แล้วลุกลามอาจอาจลุกลามไปถึง ช่องทวารได้ ฉะนั้นถ้าเราไม่ได้รับการรักษาหรือการตรวจเนี่ยโอกาสที่จะลุกลามซึ่งเคสเนี้ยก็ลุกลามแล้วเป็นระยะสามซึ่งลุกลามไปอุ้งเชิงกราน
อืม อืม อืม
ซึ่งพอมาเจอพี่เจี๊ยบเนี่ยคุณหมอยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการรักษาเลยเขาดูเขาบอกว่าเขาดูพี่เจี๊ยบมาจากช่อง
ค่ะ
YouTube แล้วเขาดูมานานติดตามมานานจนเขาตัดสินใจว่าเขาจะใช้วิธีนี้แหละในการบำบัด
อืม ค่ะ
ก็เลยติดต่อเข้ามาแล้วก็เลยได้คุยกันก็ปรากฏว่ายังไม่ได้เกิดกระบวนการรักษาตอนนี้อยู่ในช่วงของการตรวจตรวจเอ่อเอ่อทำการตรวจเปปสเมียร์ก็คือขึ้นขายางการทำการตรวจ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซี ที สแกน
ค่ะ
ทำการตรวจเอ่อเขาเรียกทางด้านรังสีของของทางของทางเขาอะนะคะของทางแพทย์เขาก็ทำการตรวจมาซึ่งปรากฏว่ายังไม่ได้มีการใส่ยายังไม่ได้มีการกินยาไม่มีอะไรเลยผลตรวจเลือดออกมาค่าที่น่าตกใจที่สุดก็คือค่า
ค่ะ อืม
ดับเบิลยู บี ซี ก็เม็ดเลือดขาว
อืม
ของน้องเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน
อืม
ลองคิดว่าค่า ดับเบิลยู บี ซี ของคนเราปกติอยู่ที่เท่าไหร่ของมนุษย์เราเนี่ยปกติอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น
อืม
ของน้องเขาขึ้นไป
อืม
หนึ่งหมื่นแปดพัน อ่ะคิดดูว่าร่างกายเกิดการอักเสบค่อนข้างสูงมากแล้วก็การอักเสบของเขาเนี่ยส่งผลให้อวัยวะก็คือในช่องท้องของเขาช่องคลอดของเขาอ่ะเกิดมีปัญหาก็คือเกิดมีตกขาวคือปฏิกิริยาของโรคนี้จะเกิดการอักเสบออกมาได้สองกรณีก็คือจะมีปฏิกิริยาออกมาก็คือหนึ่งเลือดไหลนะคะมีเลือดออกทางช่องคลอดกับมีตกขาวออกทางช่องคลอดของน้องเขาเนี่ยมีตกขาวซึ่งตกขาวของเขาอ่ะก็คือแน่นอนก็ก็หนึ่งก็คือมีกลิ่นสองก็คือมากถึงขนาดต้องใส่ผ้าอนามัยซ้อน
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สามถึงสี่ แผ่นทุกวันอ่ะ
โอ้
ใช่นี่คือเขาต้องใส่ไว้อย่างนั้นทุกทุกวันน่ะ สามถึงสี่ แผ่นไหล
โห
รั่วออกทีนี้เราก็ฟังแล้วก็แบบพี่พี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหมพี่ช่วยหนูบอกว่ายังไงก็แล้วแต่เราต้องลดภาวะการอักเสบก่อนพอเขามาเจอปรากฏว่าพี่เจี๊ยบก็เลยมีโอกาสให้ทานตัวอูมิกับเอ็กโซนะคะเขาทานอูมิกับเอ็กโซไปเขามาเจอเราเนี่ยเจอพี่เจี๊ยบวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมก็คือเมื่อเดือนที่แล้วปลายปลายเดือนปลายปลายเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะยี่สิบแปดพฤษภาคมวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมเขาถึงได้เพิ่งเริ่มทานตอนช่วงเย็นเพราะได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับสินค้าไปตอนช่วงเย็นวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเขาต้องไปเข้าทำ ซี ที สแกนนะคะต้องไปตรวจทำ
คุณ
ซี ที สแกนแล้วหมอเนี่ย
คุณเจี๊ยบให้ทานวันละกี่ซองคะอย่างละกี่ซองคะ
พี่เจี๊ยบให้พี่เจี๊ยบให้ทานอูมิวันละ สามถึงสี่ ซองตามกำลังที่เขาจะทานได้ส่วนเอ็กโซให้ทานวันละสองซอง
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าทีนี้
อืม
คือการทานเนี้ยเราก็มีความหวังว่า เขาจะไปลดภาวะการอักเสบให้กับน้อง
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าผลมันจะเร็วช้ายังไงก็ติดต่อกลับมาเนี่ยคือวันที่สาม
อืม ค่ะ
สามมิสามมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ปรากฏคือสิ่งที่เขาตอบรับกลับมาที่เห็นที่พี่เจี๊ยบทำรีวิวอะค่ะ
ค่ะ
คือการอักเสบของช่องท้องช่องปากมดลูกของเขาเนี่ยลดลงจากที่เขาเคย
อืม
ใส่ใส่ผ้าอนามัย สามถึงสี่ แผ่นกับเหลือใส่ผ้าอนามัยเพียงแค่
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง แผ่นเท่านั้น อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะยังไม่เกิดกระบวนการรักษาใดๆเลย
อืม อืม ยังไม่เกิดการรักษาทางการแพทย์เลย
ยังไม่เกิดกระบวนการรักษาใช่ยังไม่เกิดกระบวนการให้ยารับยามากินไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นแค่ไปตรวจวินิจฉัยไปเอ็กซเรย์ไปเจาะเลือดเท่านั้นเอง
อืม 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 ค่ะ
แล้วก็ผลเลือดที่มาก็คือที่ผลเลือดที่ได้เนี่ยคือเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
เอ่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมอ่าทีนี้เราก็คาดหวังว่าผลเลือดของเขาอ่ะจะลงก็จะลงลงมาอีกน่าจะเข้าไปในเกณฑ์มาตรฐานได้เนื่องจากค่าการอักเสบของเขามันลดลงแต่เผอิญว่าเมื่อเมื่อเมื่อวันซืนเนี่ยเขาไปตรวจเลือดปรากฏว่าเลือดของเขายังไม่ลงตัว
ค่ะ
ดับเบิลยู บี ซี ยังไม่ลง
อืม
ยังขึ้นไปเป็น สองหมื่นห้าพัน แต่
อืม
พี่เจี๊ยบก็อธิบายเขาฟังว่าอย่าลืมว่าเรายังไม่เกิดกระบวนการรักษาเลย
ค่ะ
ยังไม่ได้ให้กระบวนการรักษาเลยซึ่งแผนของคุณหมอที่วางไว้คือเขาจะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาในการรับคีโมคือวันที่สิบสามมิถุนายน
ค่ะ
อ่ะปรากฏว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมาเมื่อวันที่เจ็ดนะคะเขามีโอกาสได้ไปเจาะเลือดอีกครั้งหนึ่งแล้วค่าเลือดของเขาเนี่ยการอักเสบของ
ค่ะ
ดับเบิลยู บี ซี มันขึ้นมาเป็น สองหมื่นห้าพัน ซึ่งไม่มีใครตอบได้ว่าถ้าเขาไม่ได้กินเจลมันอาจจะขึ้นมากกว่านี้หรืออาจจะลงมากกว่านี้มันไม่มีใครตอบได้แต่
อืม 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 อืม
เราวัดกันที่ในเรื่องของการอักเสบของเขาที่มันลดลง
อา
อันนี้คือเขาเข้าใจในส่วนนี้ว่าการอักเสบของเขามันลดลงทั้งที่ไม่มีการรักษาแต่สิ่งที่มันสำคัญก็คือหมอเนี่ยวางแผนไว้ว่าจะคีโมก่อนค่อยฉายแสงเพราะว่าฉายแสงเนี่ยหนักกว่าคีโมเนื่องจากว่าฉายแสงเนี่ยฉายทุกวัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อ่าคุณหมอก็เลยจะให้ฉายแสงเนี่ยไปอยู่ท้ายคีโมก็คือรับคีโมก่อน
ค่ะ
ปรากฏว่าคุณหมอตัดสินใจให้ฉายแสงก่อนเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยหลังจากที่ตรวจแล้วผลเลือดมาเป็น
อืม
สองหมื่นห้าพัน ก็จริงแต่คุณหมอให้ฉายแสงแล้ว
ค่ะ อา
ฉะนั้นนับตั้งแต่วันที่เจ็ดมาเนี่ยน้องฉายแสงทุกวันเลยตอนช่วงบ่ายโมงทุกวันวันนี้ก็ฉายฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องเขาเราก็ถามอีกว่าแล้วฉายแสงเนี่ยเออน้องมีผลข้างเคียงไหมรับผลข้างเคียงอะไรไปหรือเปล่ามีผลข้างเคียงอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมเช่นอาเจียนไหมมึนไหมเปรี้ยไหมปวดตามแขนตามแขนตามขาไหมหรืออะไรหรือมีอาการแบบผะอืดผะอมอะไรไหมน้องเขาก็บอกว่าพี่ไม่ค่อยมีอาการ
ค่ะ อืม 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 อืม
คือคืออาการแบบมึนๆนิดๆมีเพราะว่ามันจากความแตกต่างก็คือปกติกับไม่กับปกติที่ยังไม่เคยฉายแสงกับวันนี้ฉายแสงเนี่ยมันย่อมมีการผิดปกติซึ่งเขารับรู้ได้อยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือ
อืม อืม อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันน้อย มันน้อยมันไม่ได้มากเท่าที่เป็น
ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาประทับใจกับสิ่งที่เขาได้รับจากการทานเจล
อืม อ๋อ ก็ยังทานอยู่
พี่เจี๊ยบก็ประทับ
ก็ยังทาน
ทานค่ะ
umi สาม แล้วก็
ทานค่ะ
EXO สอง เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ใช่ทานเขาทานเพราะว่าเขาเชื่อมั่นมากว่าเจลช่วยเขา
อืม
เพราะว่าเนื่องจากการอักเสบเขาที่เขาเคยปวดท้องช่องท้อง
อืม ค่ะ
เอ่อตกขาวเนี่ยไหลไหลแบบทะลักผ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 ักตลอดเวลาเนี่ยกลับกลายเป็นไหลน้อยลงอักเสบน้อยลง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คือแค่เข้าสู่กระบวนตอนนี้คือสิ่งที่น้องเขาเป็นก็คือเข้าสู่กระบวนการรักษาได้ก็คือฉายแสงได้นี่คือสุดยอดแล้ว
ค่ะ อืม
จากจริงๆแล้วคุณหมอยังไม่ได้วางแผนการรักษาว่าจะรักษาในการฉายแสงให้เขา พอวันนั้นเขาไปหาหมอที่เขาไปหาหมอเพราะว่าเขาต้องไปดูเขาต้องไปทำเอ่อสแกนอีกครั้งหนึ่งเขาไปสแกนอีกครั้งหนึ่งคือคุณหมอนัดให้ไปฉายรังสีอีกครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่าพอไปถึงแล้วคุณหมอเห็นปุ๊บคุณหมอบอกโอ้ยอย่างนี้
อืม ค่ะ
ร่างกายแบบนี้ ทำฉายแสงเลยแล้วกัน
อืม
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 แต่ว่าคีโมหมอยังไม่ให้นะเพราะว่าการอักเสบยังไม่ลดลง
อืม
ก็จะลดลงได้อย่างไรในเมื่อการรักษามันยังไม่เคยเกิดขึ้นเลย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นความประทับใจสำหรับเคสของมะเร็ง
ค่ะ
เคสเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งก็จะติดตามต่อไปแล้วก็
ค่ะ
จะอัปเดตข้อมูล เป็นรายสัปดาห์ให้นะคะเป็นเคสที่น่าสนใจมากในการทำเคสของพี่แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าถ้าเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ผลิตภัณฑ์มาครบ ได้ทานครบเต็มสูตรก็จะดีขึ้นกว่านี้อีก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ นะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้เคสนี้นะคะ ดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ได้รับการรักษานะคะ
ค่ะ
ครบนะคะ ทุกๆคอร์สเลยนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณเจี๊ยบ
ค่ะ ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.